สาม สอง หนึ่ง โอเค เปิดไมค์แล้วนะ เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์ไป แต่ไม่เป็นไร สาม สอง หนึ่ง สวัสดีฮะ วันนี้เข้ามาอยู่กับผม เอ่อ จะเรียกว่าน้องไนท์พาเพลินก็ได้ หรือจะเรียกว่าน้องไนท์จีดสมองก็ได้นะฮะ วันนี้กลับมาอยู่กับผมและคุณภูมิพาเพลิน วันนี้เราจะมาเล่นเกม
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรดี
เราจะมาเล่นเอ่อแบบ Forsaken กันนะครับทุกคนโดยที่เดี๋ยวให้คุณน้องไนท์อ่ะเดี๋ยวเข้าตามผมมาแล้วกันนะครับ
อ้าวพูดช้าเกิน
เดี๋ยวผมเข้าไป
อืม ไม่มีอะไรหรอก โอเค
แต่ตอนนี้ผมยังไม่อัดคลิปนะครับเพราะเนื่องจากรอเข้าอยู่นะครับ
ดัก เพราะฉะนั้น อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเล่นใน
วันนี้
แมป Forsaken กันอีกเช่นเคย
รอโหลดแมป ผมก็จะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ทุกคนฟังนะฮะ
ใช่
โดริโทสนะฮะ
อร่อยเลย อร่อยเลย
อืม อร่อยมากเลยนะฮะ โอ๊ะ
ชั่วอืมผมก็รอแป๊บนึงด้วยหรือกัน เดี๋ยวผมค่อยอัดคลิปนะครับทุกคน
คนที่เป็นเอฟซี
ก็อาจจะมีแฟนคลับผมที่ดูในคลิปของคุณน้องไนท์จีสมองนะครับ
ถ้าเกิดแฟนคลับของคุณมาดูคลิปผมตอนเที่ยงคืน
เพราะฉะนั้น
แฟนคลับคุณน่าจะหิวแหละ
ผมบอกก่อนนะครับผมเปิดเสียงเกมไว้
อืม แล้วเมื่อไหร่จะโหลดเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าขั้นตอนการโหลดไปเลยไหม อืม อันนี้ก็จะเป็นฮานามิ รสดั้งเดิม หาอะไรแกะดีกว่า โอ้ย
พี่จะแจกให้ เอฟ ซี พี่ แต่พี่ไม่รู้ที่อยู่เขานะพี่ชาย
อ่ะ ไม่ อ่ะ ได้ละ เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะฮะ คุณภูมิหิวอยู่ใช่ไหม
ไม่นะเพิ่งกินมา
ผมจะเขียนคำบรรยายว่า
พี่หิวอ่ะ
ผมคิดว่า ผมจะเขียนคำบรรยายคลิปว่า วันนี้เราจะมากินแซ่บกันนะฮะ
เฮ้ย โลแมนเนสโก้ขายล้อเล่นครับ อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
คุณอยากกดสคริปต์นะเว้ย
อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วทำไมมันไม่ยอมให้เนี่ย <laughs> เปิดกดโดนเหรอ
ผมจะบอกว่า ผมควรข้ามขั้นตอนการโหลดเพราะตอนเนี้ย ผ่านมาสามนาทีละ ยังโหลดไม่เสร็จ ก็สวัสดีครั้งที่สองด้วยนะฮะ
แทงแทงแทงหัวได้แทงหัวได้ เออ
ผมเข้ามาได้แล้วแต่เหลืออีกเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
เอาติดติดติดเอา
เจ็ดสิบสี่
เอา
ตอนนี้เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็
เอาดิเอ้ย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 ช่วยด้วย
กำลังจะเข้ามานะฮะ
ผมโดนไล่กระดืบอยู่บายกูคิด เอามา ทำไมทำไมทำไมอ่ะอ่าช่วยด้วย
ถ้าเกิดจะถามว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่ในการเข้ามาก็ประมาณ
ไม่ผมโดนกูคิดไล่กระดืบอยู่ไม่
ห้าหกนาทีนะคะ
กด อีเลียส ทำไมนายปลาอย่างนั้นนะ
อ๋อ
อีเลียสปลาลงไปด้านล่างให้ผมลงไปเก็บ
คุณภูมิ คุณภูมิผมถามว่า ระหว่างดูซิก้ากับอีเลียสใครดีกว่ากัน
อีเลียส
ใช่ ผมก็ว่าอย่างนั้น ดูซิก้านี่ก็ แค่ป้องกันเฉยๆ แต่ว่า อีเลียสเนี่ยเพิ่มชีวิตมา แบบถ้าเกิดคุณเหลือเลือดหนึ่งคุณอาจจะสามารถโดนฟันได้สักหนึ่งที แต่คุณยังไม่ตาย แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดดูซิก้านี่มัน
เอ้ยบอกอะไรให้นะ ตอนนี้ ตอนนี้เห็ดขายสิบแปดอัน
คุณคิดจะให้ผมออกไปเหรอ ผมไม่มีวันออก
ไม่พูดจริง พูดจริงครับ ซื้อแล้ว
คุณออกไปเพื่อซื้อ
ลองกดตรง Discord ดูครับ อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยว Discord เจ๊งเพราะว่าเพิ่งขาย
ครั้งที่แล้วที่ ครั้งที่แล้วที่ไม่มีเสียงเพราะพวกเราใช้ Discord กัน หลังจากนั้นก็โทรคุยไลน์กันเลย
โทรคุยไลน์ด้วย ก็ไม่มีเสียงเหมือนเดิมนะครับทุกคน
ฮะ
แต่ตอนนี้บอกให้คำเดียวว่าเห็ดขาย ไม่เชื่อก็แล้วแต่อีเลียสมันอยู่ด้วยกันน่ะ อีเลียสทำไมพออย่างเงี้ยในปลาน่ะแล้วพออย่างหนูน่ะ ในปลาแบบเขียนให้ฉันไปอะ อีเลียสเราจะจำไว้ เราจะฆ่าอีเลียสให้หมดโลกไปเลยนะครับพอหาปลาไม่แม่น ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะอีเลียสเราไม่เข้าใจ
โบร อีกตั้งสิบแปดเปอร์เซ็นต์
คุณนายเป็นแคนเอเจนต์อยู่นะ
อีกตั้งสิบแปดเปอร์เซ็นต์ผมก็จะ no
เอออะไร
อีกแค่เพิ่มมาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับอีกหนึ่งนาที หนึ่งนาทีเพิ่มได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์
พี่ชายออกออกแล้วก็ไปเข้าใหม่ดิพี่ชายลองออกโทรก่อน
ไม่ไม่ไม่โบ โบรเราบอกว่าไม่ เพราะว่ามันจะทำให้
ทำให้ซิกมาบอย
มันจะทำให้ผมต้องเพิ่มเวลาในการเข้าออกอีกยี่สิบกว่านาที เดี๋ยวก่อนนะ ไอคนนั้นชื่อใคร ชื่อ เอ่อ นับท่องหนึ่งสามศูนย์สองหกศูนย์อะ
แต่
ใครอะ
เขาเรียกว่าเขาเป็นเซียนครับเซียนการเล่น โอ้โห คนเดิมอีกแล้ว เป็นเจสันรอบนี้ ตอนแรกเป็นครูคิด โอ้โห มามาเดี๋ยว เอ้ยแต่เจสันร่างนี้โหดนะ ไปเจอโชคร้าย
ร่านเลเวลร้อยเหรอ
<laughs> โอ้ย มาเลยนะ มาเลยนะพี่จ๋า โอ้โหยมารับ
ผมนั่งรออย่างสิ้น
เอ้าเอ้า ผมผมไม่น่ารอด ผมไม่น่ารอด เอาจริงนะครับ ผมไม่น่ารอด โอ้ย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 โอ้โหแม่ยังจะมาอีกเนาะ
อย่าไปซื้อโดริโทสกินมันให้โคตรน้อย
ชุบ
เลยังให้เยอะกว่าอีก เมื่อไหร่จะโหลดได้ อินเทอร์เน็ตกูก็สี่กิกะไบต์นะเว้ย
แทงแทงแทงโอ้โอ้นั่นแหละเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อน
ตอนนี้ผมมี
ช่วย ช่วยค่อยแน่ช่วยค่อยแน่ช่วยค่อยแน่
ตอนนี้ผมมี เอชเค
พี่ช่วยด้วยเอ
สี่ห้นึ่งหก
ย
ดี
thank you thank you
ผมคิดว่า
ช่วยผมด้วยพี่จ๋าพี่จ๋าช่วยผมด้วยผมจะแตกแล้วผมโดนเจสันเคียน
ฮะอะไรจะแตกอ่ะ อะไรแตก
ผมโดนเจสันเจสันจะฆ่าผมแล้ว
อะไรแตก คุณภูมิอะไรแตกเหรอ
เอ้ย ขอจุดจุดอย่าคิดมากดิคิดมากเป็นเกย์
โอเคผมไม่พูดก็ได้
ผมโดนไล่ฆ่าผมโดนไล่กระทืบอยู่ครับโดยบายเจสันเองโอ้รอดแล้วเราดีนะมีระเบิดของพี่พี่แท็บอยู่อะไม่งั้นแตก
แท็บบ้า ตอนนี้แบตผมมี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมจะเล่นกับคุณภูมิได้สักนานเท่าไหร่โยโอ้โอ้โว้อีกเก้าเปอร์เซ็นต์
เข้าได้แล้วช่วยด้วยผมจะตายอยู่แล้วผมจะ
ไม่มีใครรู้หรอกในมือผมมีปืน เอช เค สี่หนึ่งหก ดี ซึ่งมันเป็นปืน บีบีกันที่ ที่เอ่อ แมกกาซีนหายไปไหน
ไม่ อ๋อ ผมจะตายอยู่แล้วครับ แล้วทีเนี้ยอีเลียสหายไปไหน ผมอยากจะถามว่าอีเลียสคุงนายหายไปไหน อีเลียสฉันขอพิซซ่าหน่อยได้ไหม อีเลียสขอพิซซ่าหน่อย
อีเลียสอยู่หน้าล็อบบี้อ่ะ มาเอาดิ
อีเลียส <laughs> thank you อีเลียสเราเลือดเราเพิ่มมาแล้วเกือบเต็มเลย เอ้ย แต่ถ้าเจอเจสันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
เจสันนี่ฟันสี่ที
นี่แน่ โอ้ ยทำไมมันฟันไม่โดนเลยเนี่ย
เลือดจะตายอ่ะ
โอ้ยเจ้าเจสัน
เฮ้ย ใกล้หมดเวลาแล้วเหลืออีกสามสิบวิ
ตอนนี้เจสันยังฆ่าใครไม่ได้เลย <laughs> น่าสงสารเขาจริงๆเลยเขาโดนไล่แบบ โอ้ย ไม่ เวลามันต่อเพิ่ม
โอ้
พี่ พี่นับธงตายแล้ว ไม่นะ ขนาดพี่เป็นเซียน ผมจะรอดเหรอ ผมว่าผมรอตอน stamina เขาหมดเนี่ย แล้วก็จ้วงเลย อ้าว จ้วงไม่ได้ ถ้างั้นกินอันนี้พิซซ่าให้เจสัน
คุณจ้วงอากาศเหรอ เหลืออีกสามสิบวิ ผมยินเสียงนี้บ่อยมาก
อีกแล้วเหรอ คุณไนท์คุณเป็นไงบ้างครับ
เหลืออีกสี่เปอร์เซ็นต์
ระหว่างนี้คุณกำลังดูถ่ายทอดสดอยู่
เหลืออีกสี่เปอร์เซ็นต์กับเจ็ดนาที
อีเลียสไม่ อีเลียสอีเลียสอีเลียสไม่ อีเลียสพวกเราต้องช่วยเขา
ผ่านมาเจ็ดนาทีแทบจะไม่
โอ้ย ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน เย้ win ตืดตืดต้องขอบคุณ guest สองคนนั้นที่เสียสละ อุทิศตนเพื่อช่วยผมเลยครับเนี่ย คุณไนท์เดินได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ผมกดลากตรง เออ มันยังเป็นสีดำๆแล้วผมก็กดลาก มันเดิน
<laughs>
อะไรเหรอ
ผมเห็นคุณขึ้นมาลงห้องสมุดแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อผม เดี๋ยวคุณไปดูที่คลิปไม่ก็ดูตอน เออ ที่ผม เออ คุณมายืนตรงหน้าผมทำไมเหรอ
อ้าวคุณรู้ได้ไงอ่ะ
ผมพลิกไงแล้วมันเห็นอะ
เอาแล้ว
กำลังเริ่มดาวน์โหลดทรัพยากรทั้งหมด
ถ้ากับตอนนี้ เออ จริงด้วย เพราะคุณไม่โหลดในเกม ผมเจอเจสันน่ะพวกเราพวกเรามาไล่กระทืบเจสันกัน
งั้น ผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมจะหยุดคลิปนี้แล้วเมื่อไหร่โหลดเสร็จผมค่อย
ผมเข้าหลังคุณอยู่นะ ผมรู้ไหมเนี่ย
โอเคฮะ อันนี้ เอ่อ รอบที่สามที่ผมอัด
แป๊บนึงเราจะมาดูหัวคนคุณไนท์กันนะครับ นี่นะครับคือผมของคุณไนท์ไม่มีผมนั่นเองนะครับ
อันนี้คือการอัดรอบที่สามนะคะ เพราะว่าผม เอ่อ รอโหลดนานมาก
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
รอโหลดไปประมาณยี่สิบสามสิบกว่านาทีอ่ะ
นี่แน่ เราจะมาลูบหัวไนท์กันนะครับนี่แน่
โอเค
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โป่งแข็งมากเลยอ่ะ นี่ขนาดต่อยแล้วเนี่ยนี่แน่นี่แน่โอ้โหโคตรแข็งอ่ะ
ติดลิขสิทธิ์ปะ
คุณมาเต้นอย่างเงี้ยโอ้โหที่สาธารณะโอ้โหเนี่ยดูไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติ กลางอาณาเขตเลยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว ที่ระเบิดปุ๊บเนี่ยอย่าให้ผมเอาจริงนะอย่าให้ผมเอาจริง เคยเห็นไหมมะพร้าวเปิดร่างเอาจริงอ่ะ ย่อ นี่มาเต้นอีกเนี่ยโอ้ เอาหัวทุบเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยทุบเลยทุบเลย เอ้ยผมถ้าคุณยังทำอีกผมมีท่าทีเด็ดนะครับ ยังจะเต้นอีกนะ ได้นะครับคุณไนท์ ได้นะครับเอ้ยลงมาลงมาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ไม่ไม่มาตรงนี้เอออยู่ตรงนี้ก็ได้ โอเค
อืม
โอ้ยวินอีกแล้วโอ้ฆาตกร
ฆาตกรชนะ
เยอะเกินไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรคุณภูมิต่อไปใครเป็น
ต่อไปคนอื่นที่ไม่ใช่ผม
คนนั้นใช้ศูนย์ศูนย์เอ้ยใช้เออครูคิดซึ่งผมจะใช้เออศูนย์ศูนย์เเจ็ด
ที่แน่หัวหม่งหัวหม่งเอาหัวหม่งเอาหัวหม่งหม่งหม่งนี่หม่งหม่งหม่งปากแตกแล้วมั้ง
คุณอยากจะแทงลูกผมก็แล้วแต่นะฮะ
คุณปากแตกแล้วนะ ต่อไปเป็นครูคิดอ่ะโอ้โห นี่แน่หัวหม่งหัวหม่งหัวหม่งนี่แน่นี่แน่เอาหัวหม่งเอาหัวหม่ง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 
ต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้า
ปากแตก ปากแตกไปนี่นี่ปากแตกปากแตกนี่
เราต่อยหน้าเอง
นี่เอาหัวหม่งเอาหัวหม่งเอาหัวหม่ง เอ้ยครูคิดแล้วคุณไนท์ก็เดียวอีกแล้วนะครับใช้ศูนย์ศูนย์เจ็ด
อะไร
เอ็น เจ็ด
ตอนนี้หน้าจอผมเป็นสีดำอ่ะ คุณช่วยปกป้องผมหน่อยได้ไหม
ไม่คุณช่วยตัวเองสิ ผมเคยเห็นคุณช่วยตัวเองในห้องน้ำมาหลายรอบแล้วนะ
ไม่จริง คุณโกหกผมรู้
ผมรู้ว่าคุณบอกความจริงกับผม
ผมไม่เคยบอกกับคุณเลย
ตอนนี้นะครับเราก็ทำการเข้ามา ตรงนี้แหละเนี่ยจะเป็นฐานทัพเรานะครับ ใจกลางบ้านด้วยกัน
ผมยังไม่ได้โหลดเลย โอเคผมโหลดแล้ว
ตอนนี้ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด ยังปลอดภัยอยู่นะ ยังไม่โดนกูคิดไล่กระทืบอยู่นะ
ครูคิดผ่านผมไปโดยที่ไม่เอะใจอะไรเลย ระหว่างที่ผมยังไม่ได้โหลด ผมรีบวิ่งไปดีกว่า
เพราะว่าครูคิดเขาคิดว่าเองอะกระจอก
เพราะครูคิดเห็นเราเป็นพ่อไง
ไม่จริงครูคิดไม่เคยรักเอง เพราะเองทอดทิ้งครูคิด
เราไม่ได้ทอดทิ้งแต่ครูคิดนั้นออกไปเองอะครูคิดออกไปจากบ้านเอง
ครูคิดไม่ได้ออกไปเองครูคิดเขาหลงทาง
หนทางไง
ไม่นะคุณนายคุณนายยังอยู่รอดอยู่ใช่ไหมโอ้ยครูคิดครูคิดมองเห็นพ่อตัวเองโดนทำลายทำร้าย
เออ
อุ้ยคุณนาย
ลูกอย่าทำพ่อ
เอ๊ วิ่งตามผมมาทำไม
no มันมีพ่อสองคนครูคิดก็ต้องฆ่าเราสักคนหนึ่งอะ
เฮ้ยโยช่วยบอกทีไอ้ช่วยบอกลูกเองทีดิว่าอย่าฆ่าฉันช่วยด้วยเร็ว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 ช่วยด้วยช่วยด้วยศูนย์เจ็ดเจ็ดอยู่ไหน
ลูกเราไม่มีหัว เราตายแล้ว
อ้าวจริงดิเร็วเร็วตบตบตบคุณต้องการอะไรครูคิดคุณต้องการอะไรไม่ไม่ครูคิดอย่าฆ่าฉันฉันมีทำฉันยังมีลูกมีเมียอยู่นะ
มันต้องการเผาร้าน มันต้องการโล่ มันต้องการโล่
ไม่จริงหรอกเราหลอกไว้
มันต้องการโล่
ตาสดไปผมเป็น
ไม่นะ
นะครับทุกคน
no อย่าเหอะภูมิ อย่าเหอะภูมิพีทได้โปรดอย่าฆ่าพวกเราเราก็เป็นแค่คนธรรมดานะ อย่าฆ่าพวกเราเหอะคุณภูมิ ตอนนี้ผมค่อนข้างค้างหน่อยนะฮะ เล่นอีกตาหนึ่งผมคิดว่าผมจะจบคลิปแหละ เพราะว่ามันแหลกมาก
เพราะว่าตอนนี้ผมเหลือแบตอีกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดไปตอนที่
ผมเหลือสิบสอง
เออเล่นเลยแล้วกันนะครับทุกคน เหลือเก้าเปอร์เซ็นต์ไหวไหม
ผมเหลือสิบสองเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวผมก็ตัดเหมือนกันนะฮะ เราน่าจะเล่นอีกสองตาแล้วก็จบเนาะ ว่าไหมภูมิ
อ่ะฮะ
น่าจะเล่นอีกสองตา
ได้ โอ้โห ตาถัดมานี่มันมีเก้าเก้าเก้าสามคนเลยอ่ะ
อืมมัน
มีระหว่าง โอ้โหมีสามแบบเลย
แผน
จอโด จอโด กูคิด วันเอ็กด้วย
โอ้ มันต้องดูตอนต่อไปนะคุณภูมิ นูบไม่มีหน้า
เราลองทำไปดิ
เออผมลืมตัดว่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดไปตอนเริ่ม โอเคเกมนั้นเริ่มขึ้นแล้ว
ตอนนี้นะครับโอเค ทุกคนก็ถึงตาผมแล้ว เป็นตอน เอ็กซ์ วัน นั่นเองครับคน
อยากให้ฆ่าผมนะคุณผมเป็นเชเลกี้ผู้ซื่อสัตย์ไม่เคยฆ่าใคร
ว้า
และผมไม่เคยทำร้ายใครด้วยนะฮะ
ใครโดนวะใครโดนวะ ใครโดนวะ
ไม่ใช่ผมแล้วหนึ่งนะฮะ
อย่าตีเลงไปโดน โอ้โห รู้นี่หว่า
อย่า
เอาโดนโดนเอาโดน
ภูมิอย่า นี่เรา โอ้
ผมฆ่าหมดแหละไม่สนใครอ่ะฆ่าหมด
รู้เหลือเราไว้เถอะ เราต้องการเป็นคน
เอามันต้อง เอาเอามันโอ้ยไม่โดนไม่โดนช้าไปนิดนึงนะทุกคน
เราเป็นคนที่ดีนะภูมิ อย่าฆ่าเราเลย อันนั้นเราเองภูมิ ภูมิเราเอง
นี่แหละ นี่แหละโอ้ยโดนสี่คนติด
บ็อกซี่โคล่า
กระเดวแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ผมอยู่ใกล้เชเลสกี้ตัวปลอม ผมคือเชเลสกี้ตัวจริง
นี่แน่แตกหนึ่งเกตไม่ดีแตกสองแตกสอง เอาละเราจะมาจัดการเชลกี้ นี่ไง นี่
ผมไม่อยากนัวหมู่ คุณใช้อะไรผมรู้นะ คุณกำลังมองพวกเราอยู่ คุณฮะ ผมแนะนำให้คุณเออ ลองมาที่ถ้ำดูดิ
โอ้โหพลาดจนได้อ่ะ
คุณลองมาที่ถ้ำดูแล้วคุณจะพบกับความสนุก คุณลองมาที่ถ้ำดูดิ คุณจะพบกับความสนุกที่ ไม่มีใครต้องการ มันมีแต่พวกเชเลตกี้
โอ้โหมันโดนฟันจริงๆนะเนี่ย มาเลยรอบนี้เอาจริงละ ไอ้พวกเชลกี้เดี๋ยวโดนไล่ฆ่านะเว้ย
คุณไว้ชีวิตผมก่อน ได้โปรดนะ โอ้อย่าฆ่าผม นั่นผมเอง อย่า อย่า ไว้ชีวิตผม คุณภูมิทำอะไรลงไป ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เพราะผมโดนหัก